ส่วนที่กองพันทหารราบที่ 9 รักษาพระองค์กรมทหารราบที่ 3 กองพลนาวิกโยธินค่ายจุฬาภรณ์ได้มีการจัดพิธีรับส่งหน้าที่และมอบการบังคับบัญชาระหว่างนาวาเอกสันติเกตศรีพงษาผู้บังคับการกรมทหารราบที่ 3 กองพลนาวิกโยธินผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจนาวิกโยธินกองทัพเรือผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจนาวิกโยธินภาคใต้คนเก่ากับนาวาเอกบัญญัติวงจำปาผู้บังคับบัญชาคนใหม่ตามคำสั่งย้ายของนายทหารประจำปีของกองทัพเรือมีการลงนามเอกสารและก็มีการมอบธงประจำหน่วยท่ามกลางผู้บังคับบัญชาและก็กำลังพลร่วมเป็นสักขีพยาน โดยผู้บังคับการกรมทหารราบที่ 3 คนใหม่นะครับก็ได้กล่าวยืนยันว่าแม้เปลี่ยนผู้บังคับบัญชานะครับแต่ภารกิจหลักของนาวิกโยธินในพื้นที่ยังคงดำเนินการต่อไปอย่างเข้มแข็งโดยเน้นการบูรณาการการทำงานกับทุกภาคส่วนสร้างความเข้าใจกับประชาชนและดูแลความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินเป็นเป้าหมายสูงสุดพร้อมประกาศนะครับว่าจะทำหน้าที่เต็มกำลังเพื่อให้นาวิกโยธินและกองทัพเรือเป็นที่พึ่งของประชาชนอย่างแท้จริงครับ